สวัสดีครับ พบกับช่อง Mim Journey เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมากับช่วงใหม่ของรายการก็คือช่วงติดเล่า ติดเล่านี่หมายถึงติดเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เราเอาประวัติที่คนอยากรู้มาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเรามีของรางวัลจาก Poise Harley Davidson of KhonKaen เป็น Thermometer ที่ไว้วัดอุณหภูมิและไว้แต่งบ้าน มอบให้กับแฟนคลับของช่อง Mim Journey เพื่อเป็นของขวัญให้กับผู้ที่รับชมคลิป และตอบคำถามท้ายรายการคำถามไม่ยากคำตอบก็อยู่ในคลิปที่เราดูนี่แหละ ถ้าดูจบตอบถูกแน่นอน ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ Springer Softail รถรุ่นหนึ่งของ Harley Davidson ที่มีรูปลักษณ์วินเทจบวกกับสไตล์จิโกทำให้หลาย ๆ คนชื่นชอบและอยากมีไว้ครอบครอง ปัจจุบันหยุดสายการผลิตไปแล้ว แต่สาวก Harley Davidson ส่วนหนึ่งก็ยังมีความต้องการที่จะสะสม คนมีก็ไม่ยอมปล่อย คนไม่มีก็อยากได้ทำให้ราคาพุ่งไปไกลจนเลยรถป้ายแดงบางรุ่นไปแล้ว Springer Softail มีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ วันนี้ผมออกมาขี่รถเล่นกับม้าเหล็กคู่ใจคันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถประจำตัวคู่กายผมมานานหลายปีละ มันคือ Harley Davidson Springer Softail รถรุ่นนี้เป็นรถในฝันของผมตั้งแต่เด็กด้วยเหตุผลอยู่ 2 ประการนะครับ อย่างแรกคือเป็นภาพติดตาตอนเด็กๆ ที่เห็นน้าแอดซึ่งเป็นไอดอลของเราเนี่ยมีรูปหนึ่งขี่ Springer อยู่ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือรูปลักษณ์ของมันเนี่ยมันมีความคลาสสิกและมันมีความจิ๊กโก๋ทำให้ผมเนี่ยชื่นชอบรถรุ่นนี้เป็นพิเศษ ปัจจุบันเลิกผลิตไปแล้ว กลายเป็นหนึ่งในรถสะสมของคนเล่น Harley Davidson ที่ชื่นชอบความคลาสสิก ปัจจุบัน Harley Davidson ได้ออกรถรุ่นใหม่ๆ ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ออกมามากมาย แต่สำหรับคอฮาร์เลย์รุ่นเก่า รวมถึงคนรุ่นใหม่ที่หลงไหลในความคลาสสิกก็ยังมองหาเทคโนโลยีแบบเก่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบเก่าคือตั้งแต่ Knucklehead Panhead Shovelhead มาจนถึง Evo รวมไปถึงเทคโนโลยีของระบบการสั่นสะเทือนหน้าแบบ Springer ซึ่งยุคแรก ๆ ของ Harley Davidson ระบบการสั่นสะเทือนหน้าของเขาก็เป็น Springer มาตั้งแต่แรก แต่เป็น Springer ที่ไม่มีโช้คอัพ ส่วนระบบการสั่นสะเทือนหลังเป็นแบบ hardtail หรือที่บ้านเราเรียกว่าหลังแข็งนะครับ จนถึงในปี 1948 คาบเกี่ยว 1949 Harley Davidson ได้ออกแบบใช้ระบบการสั่นสะเทือนหน้าแบบ telescopic ซึ่ง telescopic เนี่ยก็คือคล้ายๆกับกล้องส่องทางไกลโบราณ เข้ามาแทนตัว Springer มันเป็นระบบ suspension ที่บ้านเราเรียกว่าโช้คหน้าเข้ามาแทนที่ Springer ตั้งแต่ปลายปี 1948 คาบเกี่ยว 1949 โดยเอามาใส่ในรถรุ่น Hydra Glide จากนั้นเป็นต้นมา Harley Davidson ก็ผลิตรถทุกรุ่นออกมาโดยใช้ระบบการสั่นสะเทือนหน้าแบบโช้คอัพมาโดยตลอดเป็นเวลาหลายศตวรรษ แต่ด้วยความที่แฟนของ Harley Davidson ส่วนหนึ่งยังหลงไหลรูปลักษณ์ความวินเทจความคลาสสิกแบบเก่า Harley Davidson จึงได้ตอบสนองความต้องการของแฟนๆ Harley ด้วยการกลับมาใช้เทคโนโลยีแบบ Springer โดยใช้ชื่อรุ่นว่า Springer Softail ซึ่งผลิตออกมาในปี 1988 เป็นปีที่เฉลิมฉลองครบรอบ 85 ปี Harley Davidson ภายใต้ model code FXSTS โดยได้นำระบบการสั่นสะเทือนหน้าแบบ Springer มาใช้อีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้ใช้มาตั้งแต่ปี 1949 แต่ได้เพิ่มโช้คอัพเล็กๆที่ด้านหน้าเพื่อเพิ่มความหนืดไม่ให้แข็งกระด้างเกินไป ส่วนระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังเป็นแบบ Softail ซึ่งได้ซ่อนโช้คเอาไว้ด้านล่างเพื่อลดการสั่นสะเทือนที่รูปร่างคล้าย hardtail แต่เป็น Softail ส่วนล้อหน้าเป็นแบบ 21 บังโคลนหลังเป็นแบบ Bobtail หรือที่บ้านเราเรียกว่าตูดเป็ดแฮนด์เป็นแบบ mini F แต่ว่าอันนี้ผมไปเปลี่ยนมาแล้วมันเลยไม่เป็น mini F ข้อแตกต่างของ Springer Softail กับรถรุ่นอื่นๆ คือองศาคอที่ชันกว่ารถรุ่นอื่นๆ หลังจากได้รับการตอบสนองจากลูกค้าของ Harley Davidson ชื่นชอบเป็นอย่างมากกับรถรุ่น Springer Harley Davidson ก็ได้ผลิตขายมาตั้งแต่ปี 1988 จนถึงปี 1995 Harley Davidson ได้เพิ่มรถเข้ามาอีกหนึ่งรุ่น โดยใช้เทคโนโลยีการสะเทือนหน้าแบบ Springer เหมือนกันคือ Harley Davidson Bad Boy ในปี 1995 ข้อแตกต่างมีชุดสีและแฮนด์ที่ต่างจากเดิมคือแฮนด์จากเดิมเป็น mini F เปลี่ยนเป็นแฮนด์ปีกนกกึ่งแฮนด์เดฟขายตั้งแต่ปี 1995 96 97 จึงได้หยุดสายการผลิตลง กลายเป็นรถสะสมที่มีรูปร่างแบบ Springer อีกหนึ่งรุ่นที่หลาย ๆ คนต้องการหามาครอบครอง และในปีเดียวกัน Harley Davidson ได้ออกรถรุ่นใหม่ โดยใช้ชื่อรุ่นว่า Heritage Springer Classic ภายใต้รหัส FLSTS ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก FL 1948 Panhead ซึ่งมีความคลาสสิกโดยใช้ระบบ Springer หน้ารองรับล้อหน้าขนาด 16 นิ้ว ซึ่งบ้านเราเรียกว่า Springer หน้าใหญ่ผลิตออกมาครั้งแรก 1997 จนถึง 98 และ 99 โดยใช้เครื่องยนต์ Evolution และในปี 2000 Harley Davidson ได้นำเครื่องยนต์รุ่นใหม่คือ Twin Cam 88 นะครับ ก็คือตัวนี้เข้ามาใส่ในรถ Softail ทุกรุ่น รวมถึง Springer Softail และ Heritage Springer ผลิตมาอย่างต่อเนื่อง ส่วน Springer Softail หน้าเล็กทรงจิ๊กโก๋ได้ผลิตมาจนถึงปี 2006 จึงได้หยุดสายการผลิตไป รวมเวลาตั้งแต่ผลิตครั้งแรก 1988 จนถึงปี 2006 เป็นเวลา 18 ปี จึงได้จบตำนาน Springer หน้าเล็กทรงจิ๊กโก๋ ในปีต่อมา 2007 Harley Davidson ได้หยุดสายการผลิตของ Heritage Softail Springer หรือ Springer หน้าใหญ่ รวมเป็นเวลา 11 ปี นับตั้งแต่ผลิตครั้งแรก 1997 จนถึง 2007 แต่ในปีเดียวกันนี้ Harley Davidson ได้ออกรถ Springer ในแนวจิ๊กโก๋อีกครั้ง โดยใช้เครื่องยนต์ High Performance Screaming Eagle โดยใช้ชื่อรุ่นว่า Springer Softail Screaming Eagle โดยใช้เครื่องยนต์ขนาด 110 ลูกบาศก์นิ้ว หรือ 1,800 ซีซี ใช้ระบบการสะเทือนหน้าแบบ Springer ล้อหน้าขนาด 19 นิ้ว บังโคลนหลังแบบตูดเป็ด ยางหลังอ้วนขนาด 200 และ 240 ในปี 2009 โดยผลิตออกมา 3 ปีคือ 2007 2008 และ 2009 ในปี 2008 กระแสวินเทจและกระแส bobber กำลังมาแรง Harley-Davidson จึงได้ออกรถรุ่นใหม่โดยใช้ช่วงหน้าแบบ Springer โดยใช้ชื่อรุ่นว่า Crossbone หรือกระดูกไขว้ภายใต้รหัส FLSTSB โดยใช้เครื่องยนต์ขนาด Twin Cam 96 Q และระบบเกียร์ 6 สปีดเข้ามาใส่ในรถ พักเท้าเป็นแบบ Half Moon ช่วงบังโคลนหน้าหั่นสั้นแบบ bobber บังโคลนหลังแบบ Bobtail ตูดเป็ด โดยใช้ล้อหลังขนาด 200 เบาะแบบใบบัว มีสปริงแบบโบราณ แฮนด์แบบ mini F ที่นิยมในยุค 1970 เพื่อตอบสนองกระแสวินเทจณขณะนั้น Harley-Davidson Crossbone อยู่ในสายการผลิตอยู่ 4 ปี นับตั้งแต่ปี 2008 2009 2010 และ 2011 จึงได้หยุดสายการผลิตลง นับตั้งแต่ปี 2012 จนถึงปัจจุบันนี้ Harley Davidson ก็ไม่ได้มีรถรุ่นไหนที่ใช้ระบบการสั่นสะเทือนหน้าแบบสปริงเข้ามาใส่ในรถอีกเลย จนถึงปัจจุบัน รวมเวลาที่ Harley Davidson ได้นำระบบการสั่นสะเทือนหน้าแบบสปริงมาใส่ในรถอีกครั้ง นับตั้งแต่ปี 1988 จนถึงปี 2011 รวมเป็นเวลาถึง 24 ปีที่ Harley Davidson ผลิตรถที่มีช่วงหน้าแบบ Springer เป็นอันจบตำนาน Harley Davidson Springer Softail เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้สาระความรู้ที่เอามาฝากเป็นคลิปแรกที่ทำคลิปมีสาระน่าจะได้ความรู้กันบ้างนะครับแล้วก็ไม่ลืมสำหรับคำถามท้ายคลิปใครตอบถูกได้รับรางวัลจาก Point Harley Davidson of KhonKaen มี 3 คำถามด้วยกันพิมพ์คำตอบลงมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วประกาศรางวัลทางไลฟ์สดคำถามแรกคือ Harley Davidson Springer Softail ภายใต้รหัส FXSTS ผลิตตั้งแต่ปีอะไรจนถึงปีอะไรคำถามที่ 2 Heritage Springer นับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงหยุดสายการผลิตใช้เครื่องยนต์กี่ขนาดและขนาดเท่าไหร่บ้างคำถามที่ 3 รวมเวลาที่ Harley Davidson นำช่วงหน้าแบบสปริงมาใช้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงหยุดสายการผลิตเป็นเวลาทั้งหมดกี่ปี พิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ในช่อง YouTube พร้อมกับพิมพ์เบอร์โทรด้วยนะครับ ประกาศรางวัลทางไลฟ์สด YouTube หลังจากเทป on air 3 วันหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือเพื่อนๆอยากรู้อะไร ผมจะไปหาข้อมูลแล้วมาเล่าให้ฟัง ยังไงฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับ Channel Mim Journey แล้วเจอกัน สวัสดีครับ